สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทั้งฝั่งลาวทั้งภาคใต้ทั้งต่างประเทศมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า มางานหยังพี่น้องจ้า ลูกชายนะมาเลย เกิบก็บ่ทันได้ใส่ เกิบก็บ่ได้ใส่เลยลูกชายนะมาผูกแขนเขาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นผ่าตัดมดลูกออกก็เลย อันแข็งแรงแข็งหยังก็บอกเอื้อยน้องพี่น้องเอื้อยน้องญาติพี่น้องคนในบ้านเฮานี่แหละ มาผูกแขน
เข่ามาเด้อหมาเขาไปกินเด้อมาทอด
กำลัง ชิงสองพัง เฮ้ย ชิงสองพัง ซื้อนมอยู่ไสแหละบาดนี้บักฮามสิไปไส
เอาพวกไปตู้เอาไปทุก มาไม่แวว มันยังไปเอาซีบูมา
เจ็บกุดบนชักยา มันเจ็บอยู่ มันเจ็บเด่น กูคือดับ
ว่า
แม่แม่แต่ซักให้ได้ซ้ำเน่ามันตีคือราคา
มาซักไปอีกอย่าง
ก็ต้อง
มาบัดนี้อีแววไปเร็ว
วุ่นวายกันเลยจ้าพี่น้องจ้า วุ่นวายกันเรียบร้อย
มาไหนเขาก็ว่าของเจ้า
พระอ่อน
บินเด็กกันยังเดี๋ยวเรากระเป๋าหนังไปเนี่ยมันคือว่า
โคตรโคตรทรมานเลยโลกที่ห้า เป็นหายเมี่ยงไก่เป็นหายเมี่ยงติ๊กเออบอกชื่อจะเป็นป้าจะเป็นโควิดบ่ นะบอกเป็นของเซนป้าจะเป็นรู้จะเป็นโควิดบ่เออ
โอ้ยตานั่นน่ะเป็นเป็นอายตลอด
เป็นนี่เลย
หัวเพิ่นพี่น้อง
หัวคุณกันรุดเอารุดเอาใช้แขนไส้มันจะเอาคืน เอาคืนอะไรที่เอา ใส่หลายๆแน่ป่านนี้จังมา
เอาหวานใดซะ
ลูกสาว
ใส่ข้าก็บ่ได้ต้ม
ลูกชาย
เอา
ใส่ข้าก็บ่ได้ต้ม
ห้องบ่ตกจะเฮ็ดอีหยัง
ก็คงบ่บอกเขา
เออ
เขาสิจักบ่ เขาเต่าอยู่บนมือบนคืน
เออเข้าหาสิแตกบ่เต่านะ
เฮ็ดเป็นจะเป็นเฮ็ดอะไร
เฮ็ดไว้ได้ จะน้อยแต่งงานน่ะบ่ได้มีทานเด้อ
หาสิดังก็บ่มีคนละ คนโตก็ไปหามาไปทมทาน
ห้อยห้องนี้เอาไปให้แต่เขาเบิดเนาะเจ้าของบ่บ่อยากดัง
นั่นแล้ว คำบ่ให้แล้วเขาก็อยากได้อยากได้เงิน
มา เออลูกมาละกัน จะไปหนึ่งเข่าหนึ่งเข่ามาล้างถ้วยล้างชามมาซักเสื้อผ้า เอออาบน้ำอาบใน
คือให้แม่อีแม่หรือบ้า
เช้าแล้วก็
ตั้งบ่อะไร
นอนบ่หลับมันมาลูกมันเมื่อบ่
ลูกมาแจ้งคนหนึ่งกับ
อืม
ไปงัวหาแว่นมาหาเฮาให้ลูกอีก
เออมันบ่ได้มาผูก
ผูกแล้ว
ฮะ
เราผูกแล้ว
เกิดเกิดอีกแล้วเว้ย
เขาผูกมันมาชงเงินหันเมื่อ
มีอยู่ชั้น
แม่แน่แม่แม่ว่า
เขา
คือกันเออเออแม่ใหญ่
เอออีเจี๊ยบอีเจี๊ยบเพิ่นหาอีจอยเขาว่าว่านี่ว่าได้เจ็ดสิบตัวนะบ่อีน้อย
อุ้ย
แม่เฮาน่ะ
บัดตะกี้มันผูกบ่ได้
อัน เฮาว่า กูอยากได้ตัวมันจำๆมันนะใจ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 
โอ้ย มันมาแต่ไสเนาะ ปล่อยหักขาเมื่อยขาแล้วปล่อยก็ได้
ไปแค่นะบอก
หักแต่ว่าดับเนี่ยเนี่ยเพิ่นบอกเอาใหม่อีก
ของอีแค่นี่เลยเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบคือห้อง ของอีป่านะก็บ่ได้เบิด
ปล่อยขาไปเรื่อยๆเลยปล่อยมันยาก
ของอีป่าบ่
อีป่าแล้วเขาว่าเจ็ดสิบกัน เมื่อเอาอีกค่ะมันหดล้ออีก
สาม
โอ้โห
เป็นอะไรเอาวีบ่ปวดบ่
เอาวีดี
วีที่มันก็ต้องบกก็บก
นับเอาบาท
อันแบบว่าเราเอาเราใส่ได้แล้วเอาเราใส่แล้วก็วี
มันบ่ยั่ว
นับแล้วเลยเนาะออกมานับ
ขาเข้ากับมือเนาะ
ห่วยเพิ่นก็ซักซักโม่คือกันนั่นแหละ
แล้วเลย
บริหาให้ดอกกระโดดกระดิอะไร
กลัวมันเป็นย้อยอยู่
ห่วย
บ่มันเป็นตัวน้อย
ลูกมันแล้วเอ้ยมันบอกเนาะ
อันนั้นน่ะ
ไม่เท่ากันจะแม่กะติ้วยังมาจับมานี่อยู่
วุ่นวายกันจ้ะพี่น้องจ้าวุ่นวายกันเลย
โอ้โหอะไร เป็นทางโจ๊กจับพี่ อย่างพี่คืออย่างรู้เดี๋ยวนี้นะ
ไป
ก็ได้จัง
น้ำกันนั่นละเออ มันน้ำกันนั่นละ ผู้บ่เฒ่าก็แล้วบ่เฒ่า
หนึ่งโบ กูบ่มื่นมาไปจกคันไปกู เอาเอาแพ้ น่ะเห็นไปแล้วคันกูว่าบ่รับมันยื่นเอายื่นเอา แต่นั่นแล้ว ประเทศเขาเล่าใส่หัวล้ำคนว่า โอ้ยจะเป็นข่วงค่ะ หลายคนหลายเป็นเอ้ยเบิ่งน้ำเลือดมันคือกันนี่ว่ะ
จะว่าไปได้จะค่อยกับว่า
เออ
ลงมาน่ะเมื่อน่ะบ่ตีกันก็สิว่าหลายตึกแล้วติ เออเอากอดข้อกันออกไป กับผัวนะ เออ ไปไปเลยไปเลย อี
โอ้ย
ส่งขาสั้นส่งไปแล้วหน่อยแท้เด้ ผัวมันกูจิตุ้ยใส่ส่งสีอันก้านเรื่องอันนี้เฮ้ย เห็นดิแถบมันขาวก้านเลืองอันนั้นเลยเด้บ่แม่นบ่แม่นแถบขาวเนาะแถบจะออกสีเทาๆนั่นแหละสีเหลือง
ลาบปลาพี่น้องเอ้ยลาบปลากับต้มปลามีอยู่สองอย่างปลากับปลานิล
ไก่ในไส้กับบ่ได้เลาะก็หาไก่นะเมื่อคืนเมื่อวานนี่นะ
มันมีได้ไก่
มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องจ้าแม่งแท่นก็กินข้าวเช้าแล้วแล้วก็สิขึ้นบ้าน สิขึ้นบ้านน้องเอิญ
เออก็อยู่ทางหลังเนาะ
กินเบียร์มันจะกินมีแต่น้ำต้มเด้อ
อันนี้ โอ้น้องเอิญ มาใส่มาเบิ่งให้แม่เบิ่งดูเจ็บตานะ ใส่ เจ็บตาพี่น้องเอ้ยน้องแทนเจ็บตาดำ ฝนตกแห้ง หน่วยทางเข้าเฮือนแม่น้องแทนก็ เอา ไม้มาใส่งอยใส่ เพราะว่าเขาให้ใส่ท่อเพราะเขาให้ใส่ท่อ จะเสียเอาท่อยังมาใส่ เขาเบิกเฮ็ดทางใหม่ จักได้ยัง ได้แต่ของเล่น ได้แต่ของเล่นนะ ไปก็เจ็บตาใส่เบิ่งดูฮะลูก ขี้ตาผุอยู่ เจ็บตาดำ แม่อ่อนบ่หูแม่อ่อนเป่าเป็น ใกล้สิฮอดวันเกิดน้องแทนเนี่ย ขี้ตาผุขึ้นมาอีกเลย
คือกันได้ก็อยากให้จะคือความจุ
ไม่ใหญ่ผูกแขนให้น้องแทนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเจ็บตาดำเจ็บตาขี้ผุตาผุอยู่ อืม
มันคือได้มาถืออีกแล้วโทรศัพท์เอาให้ ย่อถึงไงบ่มีแห้งบ่เหลือง อืม
บ่มีแฮง
อืม
ข้าวก็กินมักหลาย
ให้ทอนตัดเอาให้เด้อทำเด้ออัน อันหนวดมันไงเด้อ
เฮ้ยห่างห่างห่าง
แม่ยายตัดเอาให้หนวดมันนะ
ตัดหนวดมัน
เจ็บตาดำจนตาปูลูกปกอยู่
บ่มีเงินไปหาหมอ
อืม
ผูกแขนเอามันไม่เท่า
ผู้แค่หนาวบ่ <laughs> หามได้กินของแซ่บ บ่ของมักเลยค่ะ ผายน้ำคามผายดำไผซื้อมาให้บ่คำนะไผซื้อให้กินนะ
หาซื้อมา
ไผซื้อให้ ลุงตุ๊ก
เออ
มันกูคือแม่งบ่กูนี่คือ ชั่ว บอกบ่จักก็ว่า อืม อุ้ย
ลุงตุ๊ก